สวัสดีครับ วันนี้จะสอนวิธีการใส่รูปภาพโปรโมทลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือนามบัตรดิจิตอลในแพลตฟอร์ม iswebgroup นะครับ ที่ให้ใช้แบบฟรีๆครับ หลายท่านอยากจะใส่รูปภาพตรงนี้นะ อันนี้คือรูปของผมครับที่จัดสัมมนานะครับผมนะปกติเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าภาพโปรโมทธุรกิจครับ ภาพโปรโมทธุรกิจตรงนี้นะครับ แต่วิธีการเอารูปภาพมาใส่ตรงนี้ครับ ต้องมีเทคนิคนิดนึงครับ ก่อนอื่นครับ ให้เราไปที่ Google Chrome ครับผมนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ไปที่เว็บไซต์นี้ครับ pic ครับผม pixz นะครับ in th ครับผม เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ตรงนี้คือเว็บไซต์เอาไว้ฝากรูปนะครับ เอาไว้ฝากรูป นี่ครับ จะเห็นก็ว่าเริ่มอัปโหลดครับ เริ่มการอัปโหลดนะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพที่เราต้องการอยากโปรโมทเลยครับ อันนี้ผมมีภาพอยู่ในมือถือครับ ผมเลือกภาพนี้นะครับครับ หลังจากนั้นครับ มันจะมีปุ่มเขียวครับ เขียนว่าอัปโหลดครับ กดอัปโหลดครับ ให้เกิดการสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางเว็บก็จะแสดงภาพขึ้นมาครับ ว่าเราต้องการอัปโหลดนี้ใช่หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเลื่อนลงไปครับ จะเห็นคำว่าเกี่ยวกับครับ นี่คำว่าเกี่ยวกับนะ ให้กดครับ นี่ แล้วไปคำว่าแนบโค้ดครับ มีคำว่าแนบโค้ดนะครับ กดแนบโค้ดครับ แล้วให้เราไปเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ครับ ตรงบรรทัดที่สองนะ เน้นย้ำนะครับ ลิงก์ ยู อาร์ แอล รูปภาพบรรทัดที่สองครับ กด Copy ตรงนี้นะครับ นะครับ เมื่อเรากด Copy แล้วครับ ให้เราย้อนกลับมาที่ตรงตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเราครับ แล้วเราก็มาที่รูปภาพโปรโมทครับผมนะแล้วเราก็วางลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เลื่อนไปข้างล่างครับ กดบันทึกข้อมูลครับ ก็กดว่าตกลงครับผมนะแล้วเราก็ไปดูที่นามบัตรดิจิตอลแล้วครับผม เข้าไปดูที่นามบัตรดิจิตอลแล้วนะครับ
ระบบ iamsystem ระบบที่จะพาคุณเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
แล้วเลื่อนไปที่ปุ่ม นามบัตรดิจิตอลครับ เลื่อนไปดูข้างล่างครับ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏภาพขึ้นมาครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สมบูรณ์นะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ